สวัสดีค่ะ หลังจากในช่วงวันที่ 28-29 มิถุนายนที่ผ่านมา แพนเค้กเขมนิจจามิกรณ์ ได้ประกาศผ่าน IG ส่วนตัว ว่าตนเองและสมาชิกในครอบครัวรวมทั้งสิ้น 8 คน ได้ติดเชื้อโควิด-19 และเข้ารับการรักษาตามมาตรการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน วันที่ 9 กรกฎาคม 2564 แพนเค้กได้โพสต์ IG ส่วนตัวอีกครั้ง อัปเดตอาการของสมาชิกในครอบครัว ใครเป็นยังไงกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาแล้วค่ะ <laughs> ก็ แวะมาอัปเดต
อัปเดต
ค่ะ
นะคะ
อาการกัน
หลังจากที่เงียบกันไปนาน เราเป็นไงกันบ้างคะแม่
ก็ตอนนี้เราก็เรียกว่าเป็นอยู่ระยะฟื้นตัวเนาะฟื้นตัวจากการอยู่ ในขั้นตอนการรักษานะคะกันอย่างเข้มงวด แล้วก็ โดยเฉพาะคุณแม่เองนะคะก็เป็นบุคคลที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลย พอเรารู้อย่างนั้นนะเรายิ่งต้องมีวินัยกับตัวเองคือทำทุกอย่างที่จะให้ตัวเองฟื้นเร็วที่สุดนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะไม่ในช่วงเวลาตรงนั้นน่ะยากมากคือสำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นโควิดจะไม่รู้เลยว่าโควิดเขามาใน step แบบไหนบ้างนะคะเข้ามาแบบนุ่มๆลึกๆแล้วก็มีการ
อืม
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในทุกวันได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
คือคุณหมอบอกว่าโควิดมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วันนี้อาจจะรู้สึกดีขึ้น พรุ่งนี้ก็อาจจะ
ลงมาอีก
ลงมาอีก
อืม
หรืออาจจะมีอะไรแทรกซ้อนกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ คือมันต้อง ดูอาการวันต่อวันอยู่ตลอดเวลา มีการปรับยาอยู่ตลอดเวลานี้นะคะ ซึ่งมันก็
ค่ะ
ในช่วงแรกคือเราทุกคนคือกินยากับนอน คือแทบไม่มีใครได้คุยอะไรกันเลย
ใช่ค่ะคืออยู่ในผ้าห่ม
ใช
ใช่
่
มันจะเนาะมิกกี้เนาะมันเป็นอาการอย่างนั้นเลยแต่น้องมิกกี้เนี่ยเรียกว่า
ใช่
ฟื้นตัว ฟื้นตัวได้เร็วเป็นอย่างดีเพราะ
เร็ว
ก็ได้มาช่วยดูคนอื่นเพราะว่าเราจะต้องทำงานวัดไข้วัดความดันอะไรอย่างนี้กันเองตลอดนะคะแล้วก็สื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
เขา ใช่
อือฮึอ่ะให้มิกกี้อัปเดตอาการของมิกกี้ก่อนค่ะ
โอเคค่ะอาการของเมคิก็คือที่ผ่านมาก็คือจะแบบมีเสมหะมีไอ มี ประมาณนั้นนะคะแล้วก็แบบมีหายใจยากบ้างเพราะว่าพวกเราปอดอักเสบทุกคนก็คือลงปอดทุกคนนะคะแต่ว่าก็คืออยู่ในขั้นที่รักษาได้แต่ว่าเราก็ต้อง
อืม
คุณหมอก็จะเฝ้าระวังว่าไม่ให้มีอาการหรืออะไรอย่างอื่นที่แทรกซ้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแม่ค่ะ
แล้วก็สำคัญมากเลยก็คือต้องบริหารการหายใจของเรานะคะ
เออใช่คุณหมอให้บริหารการหายใจใช่
อืม จริง
เพราะแม่บอกเลยได้เลยว่าต้องรักนะคะรักษาปอดเรามากๆเลยตอบนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยอวัยวะที่เราจะต้องคิดถึงมากๆเลยนะในช่วงเวลา
บริหารปอด
ใหม่และช่วงเวลาของโลกช่วงนี้ก็คือ ปอดจริงๆค่ะที่ไหนที่เขามีวิธีฝึกการหายใจอะไรง่ายๆนะก็ต้องทำเอาไว้จริงๆแล้วก็แม่เองอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนก็จะต้องกลับมาดูแลเรื่องการนอนหลับของตัวเองให้มีวินัยในเรื่องแบบนี้ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็
อืม
เรื่องไอของแม่แปลกว่าแม่ไม่มีไอไม่มีไข้ ไม่มีเสมหะเลยนะแต่แม่กลับมีภาวะอักเสบได้ค่ะคือยามัน control ไว้หมดแล้วแต่อาการข้างในเรายังมีอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นมันยิ่งเรายิ่งต้องแบบว่า
อืม
ทำในส่วนรอบนอกของเราให้ดีที่สุดนะคะในอนามัยข้างนอกของเราเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยู่ใน วินัยที่คุณหมอวางไว้อย่างเคร่งครัดจริงๆ
จริงเพราะว่าอย่างของแพนก็จะมีเสมหะมีไออะไรเงี้ยค่ะแต่ละวันมากน้อยก็ไม่เหมือนกันช่วงแรกๆก็คือว่ามีไม่ได้กลิ่นเนาะที่เราว่า
เออใช่เพราะเราไม่ได้กลิ่น
ไม่กลิ่นนี่
เอ้ยเราเริ่มไอแล้วก็เราเริ่มไม่ได้กลิ่นอ๋อไม่ได้กลิ่นมันคือเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้
มันแปลก
ค่ะ
ยเออใช่
มาก
สังเกตเลยนะคะคือ
จริง
ทุกอย่างหายไปเลย
จริงแล้วก็พอเริ่มทานยามันก็เริ่มควบคุมเออจริงเราก็กลัวว่าตายแล้วความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไร
พอไม่ได้กลิ่นนี่เราจิตตกเหมือนกันนะ
ใช
เงี้ยแต่พอมัน่ค่อยๆเริ่มฟื้นขึ้นจนตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะนิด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 
แต่ไม่คิดเริ่มกลับมาละ
แต่ว่าก็พยายาม ทานยานอนพักอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ฟังคำแนะนำจากคุณหมออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ที่สำคัญเหมือนกันก็คือที่เป็นก็คือเรื่องปอดแพนเรารู้สึกว่า เราหายใจได้ไม่เต็มปอดหรือว่าพอเราพูดอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย
พูดอย่างนี้มาไม่ได้นะนานๆไม่ได้เลยใช่
เราจะรู้สึกว่าเหมือนเรา เหนื่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังอยู่ในที่จำกัดยังไม่ได้เดินเหินออกไปข้างนอกเลยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรา
อืม
มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ตอนนี้ก็จะพยายามที่จะหายใจลึกๆสูดหายใจแล้วก็คุณหมอก็
พูดให้ช้าลง
พูดให้ช้าลงแล้วคุณหมอก็จะมาเอ็กซเรย์ปอดเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงบ้างการหายใจของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
ก็สิ่งที่เราต้อง เนาะดูแลแล้วก็ระวังกันก็คือรักษาสุขภาพกันตลอดในช่วงนี้ค่ะและหลังจากนี้ก็เช่นกันคุณหมอก็แนะนำว่า
ปฏิบัติเหมือนเดิมอย่างเคร่งครัดใส่แมสสองชั้นล้างมือถูสบู่แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็
ยังคงต้อง ดูแล ตัวเองและคนรอบข้างกันต่อไป
ใช่ค่ะก็แล้วก็ขอบคุณฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ในทุกๆช่องทางจริงๆไม่ว่าจะเป็นแพนคุณแม่น้องรวมถึงวันรัก
ใช่ค่ะ แฟนๆของทุกคนเลยจริงๆค่ะ
น้องอัญชันนะคะ หลานๆก็จะถามกันมาแล้วก็หลานๆด้วยอีก3คนเนาะที่ถามกันมาว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็ทุกคนก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองดูแลรักษาตัวกันในช่วงนี้เราก็จะรีบหายค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองกันอย่างดีที่สุดนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ